สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับ ในหลาย ๆ ปีต่อไปนี้นี่นะครับสถาบันการเงินที่เรารู้จักกันดีก็คือธนาคารเนี่ยจะต้องมีการทั้งปรับตัวทั้งหาวิธีคิดใหม่ และตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นธนาคารในยุคสมัยใหม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพียงแค่ดิจิทัลอีกต่อไปครับ ประเทศไทยมีสังคมผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น กลุ่มคนใหม่ๆ ก็มีกำลังซื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้น ธนาคารที่ถือว่าปักธงและอยู่ในบ้านเรามานาน และเป็นธนาคารต่างชาติที่ถือว่ามีชื่อเสียงและเป็นหนึ่งในอันดับต้นๆของอาเซียนกำลังจะบอกว่าต่อไประบบธนาคารบ้านเราจะเป็นแบบไหนกันนะครับ ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณประภาสทองสุขครับ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคาร ซีไอเอ็มบีไทยจำกัดมหาชนในวันนี้ BTimes นะครับ สวัสดีครับพี่ประภาสครับ
สวัสดีครับเด็กครับ
ครับขออนุญาตเรียกพี่หมูเลยนะฮะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
พี่หมูสบายดีเนาะ
ต้องสบายดีครับ
พี่หมูครับอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกวันนี้เนี่ยคือคือธนาคารมันเปลี่ยนไปเยอะมองจากฝั่งธนาคาร มองยังไงครับว่าในที่สุดแล้วตอนเนี้ยคนก็เปลี่ยนสังคมผู้สูงอายุเมืองไทยก็มากขึ้น กลุ่มคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เช่น Gen Z ก็มีไม่น้อยในประเทศไทย ธนาคารกำลังคิดกับกลุ่มลูกค้าแต่ละประเภทยังไงในอนาคตครับ
คือผมผมก็อาจจะเป็นนักการตลาดรุ่นเดิม แต่ผมคิดว่าหลักคิดมันยังเหมือนเดิม การตลาดเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยสอง
อ่า
สองแกนเสมอคือ
ครับ
market driving คือเราต้อง drive ตัวเองเราให้วิ่งให้ทันความเปลี่ยนแปลงผู้บริโภคกับ market driven คือเราถูก force โดยความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคเราต้องการความเร็วมากขึ้น
อ๋อ
สะดวกมากขึ้น
ครับ
สบายมากขึ้นถูกไหมครับเราต้องการ อรรถประโยชน์ที่มันสูงขึ้น อันนี้อันนี้คือแรงขับกลับมาขณะเดียวกันเนี่ยเราเองเราเราเป็นธุรกิจเราก็ต้องมีการเติบโต เราก็ต้องพยายามคิดที่จะนั้นพอสองอันนี้มันคู่ขนานกันแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดมันทำให้เกิดการปะทะกันของทั้งทั้งความความอยากเติบโตของเราความต้องการของลูกค้าเพราะฉะนั้น
อ๋อ
สิ่งที่ธนาคารต้องทำเนี่ยคือการพยายาม มองให้ ในเชิงรายละเอียดของกลุ่มลูกค้า
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็มี Data คล้ายๆกัน เราเก็บ Data ลูกค้าได้มากมายแต่มันต้องแปลง
ใช่
Data ต่างๆ ที่มีกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยให้เป็น actionable data สามารถที่มา
อ่าฮะ อ๋อ
action เพื่อให้ตอบสนอง
อ่าฮะ
อันนี้คือความอะไรนะความสามารถของเราในการที่มองเห็นข้อมูลของลูกค้า แล้วก็มาทำผลิตภัณฑ์หรือบริการให้สอดคล้องกับความต้องการครับ
ครับ ซี ไอ เอ็ม บี พูดถึงอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็มาเป็นเวลานานแล้วใช่ไหมครับฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่นานแล้วเนี่ยเราเห็นข้อมูลเราเห็นกลุ่มของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอ่ะถ้าเรายกตัวอย่างตอนนี้สังคมประเทศไทยเป็นผู้สูงอายุอย่างค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้ว
ครับ สิบกว่าปี ครับ ครับ ครับ
ซี เอ็ม บี มองกลุ่มลูกค้านี้ยังไง
โอ้เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเนี่ยถึงเราจะเป็นธนาคารขนาดเล็กนะแต่ว่า
อืม ครับ
สุดท้ายเนี่ย จำนวนสาขาเราอาจจะไม่ได้เท่าธนาคารขนาดใหญ่ แต่ว่า product หรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ดีมากๆของเราเนี่ยในกลุ่มที่เรียกว่า
อ่าฮะ ครับ
wealth segment นะครับคือกลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าผู้สูงอายุในวันนี้เนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากผู้สูงอายุแบบเดิมนะ
อืม อื ม ครับ
ห้าสิบหกสิบสมัยนี้คุณเด่นยังดูแข็งแรงสดชื่นมากๆเลยนะครับ
เอ้ย ใช่
active แล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยบางคน
ฮะ
retire เนี่ยอายุสักสี่สิบห้าเนี่ย
ครับ
เขา retire มาด้วยความรู้ความเข้าใจในโลกสมัยใหม่พอสมควรนะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมีทั้งกำลังเงิน
อืม อืมอ่าฮะ ครับ
คือมีความพร้อมสามอย่างนะครับมีกำลังเงินที่พอแล้ว
อ่า อือฮึ
มีเวลา มีสุขภาพที่ดี
โอ้โหครบเลย
สามอย่างนี้สามอย่างนี้สามอย่างนี้คือ perfect solution สำหรับสถาบันการเงินนะว่าเพราะนั้นเนี่ยเขาอยู่ในมิติที่จะมีเวลาก็หาความรู้ได้ถูกไหม
อ่าฮะ โอ้ ใช่ครับ
ยังมีการต้องการความต้องการการใช้เงินเพราะยังท่องเที่ยวได้ไปไหนได้
ถูก
แล้วก็มีกำลังทรัพย์พอที่จะสะสมเงินทองเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานประจำแล้วเขาก็จำเป็นต้องมี income ในรูปแบบต่างๆที่เป็นผลตอบแทนครับ
ใช่ อ๋อเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ ซี เอ็ม บีก็ให้ความสำคัญอย่างแน่
กลุ่มนี้ก็กลุ่มนี้เราเราพี่ว่าเราจับตลาดกลุ่มนี้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ
ๆครับ
แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าธนาคารคงไม่ได้มองแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะเราเซิร์ฟลูกค้าทั้งหมด
อ่า อืม
นะอย่างที่ได้ได้เรียนตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ย
ครับ
ซึ่งทางคุณพอวงก็มองว่าเราต้องมองตลาดให้ให้ครบถ้วนนะกลุ่มคนรุ่นใหม่แน่นอน
อ่าฮะ อืม
เป็นกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีนั้นใครจับกลุ่มนี้ได้เร็วก็แต่กลุ่มนี้ความต้องการเรื่อง
ครับ
digital saving
อ่าฮะ
เราคิดว่าเราก็ตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับกลุ่มตรงกลาง
ครับ อืม
เริ่มมีความต้องการบ้านสินเชื่อบ้านเราก็ผมคิดว่าถ้า search key คำว่าสินเชื่อบ้านนี่ ซี ไอ เอ็ม บี ก็ติดอันดับต้นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ได้เรียนย้ำว่าเราต้องมองตลาดแต่ละ
ใช่
segment
ครับ
มองในรายละเอียด
อืม
นะครับไม่ได้มองแบบภาพ broadening แบบสมัยก่อนแล้ว
อ่าฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเอ๊ะคนลูกค้าก็จะมองต่อไปสมมุติว่าผมก็เป็นผู้สูงอายุด้วยผมอาจจะมีหลานซึ่งอยู่
ครับ
Gen Z ด้วยเนี่ยนะครับเขาจะมีความเข้าใจกับภาพลักษณ์
ครับ
ซี เอ็ม บี ในรูปแบบไหนต่อไปในอนาคตล่ะครับ
สิ่งแรกที่ที่เราพยายามทำเนี่ยถึงเราจะเป็นธนาคารขนาดเล็กเรามีเรามีเรียกว่าสโลแกนแล้วครับง่ายๆคำว่า
อ่า
forward นะครับหมายถึงการมุ่งมั่นก้าวไป
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้คงไม่ใช่ยุคสมัยของการที่บอกว่าเราเก่งนะเรานู่นเรานี่แต่เราบอกว่าเราอยู่แถวๆนี้ข้างๆคุณเรามองเห็นการเติบโตเรามองเห็นศักยภาพของคุณถ้ากลุ่มคนรุ่นใหม่คุณอยากลงทุนคุณอยากทำธุรกิจคุณมาหาเราเราก็พร้อมที่จะนะกลุ่มผู้ใหญ่ที่ต้องการการสะสมเงินในรูปแบบต่างๆที่ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีอาจจะมีภาระเรื่องความเสี่ยงอะไรบ้างก็อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนมันเนี่ยเรามองว่าเราปักธงว่าเราเป็นสถาบันการเงินที่
ครับ ครับ
พร้อมที่จะให้ลูกค้าเนี่ยคนทุกคนต้องการเติบโตก้าวหน้า
ถูก
เราอยู่แถวๆนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นนักธุรกิจคุณอยากขยายไปในอาเซียนคุณเด่นคงทราบเราไปด้วยกันมาเยอะมาก
อ่า ใช่
ในอาเซียนนี้เราพร้อมที่จะรองรับความต้องการของคน กลุ่มคนหรือกลุ่มธุรกิจที่มีความสามารถที่จะขยายธุรกิจออกไปได้ครับ
อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นเป็นธนาคารที่มีความ dynamic สูง
ครับอืม
นะครับแล้วก็สามารถครอบคลุมแผ่ขยายความช่วยเหลือทางธุรกิจในอาเซียน
ครับ แต่เราก็มีการบ้านอีกเยอะแยะที่ต้องทำนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็วิ่งเร็วมาก
อ่า ใช่ครับแต่ไอ้สิ่งที่เรากำลังคุยกันตรงนี้คือแน่นอนครับลูกค้าประวัติเพศเปลี่ยนก็จริงแต่มันจะมาพร้อมกับสิ่งที่ตอนนี้ธนาคารต้องทำรูปแบบใหม่ในยุคแห่งความเป็น
ครับ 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 ครับ
บี ซี จี โมเดลนะครับตรงนี้พี่หมูมองยังไง
ครับ โอ้ ซี เอ็ม บี Group เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
มากมากจริงๆนะครับเพราะพูดตรงๆเราเราเราคน generation เราคุณเด่นเราก็
อืม
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็ถูกถูกทำร้ายมาพอสมควรนะครับ
ใช่
มีคำคำหนึ่งที่ ซี อี โอ ชอบพูดคือ คิดวันนี้เพื่ออนาคต
อ๋อ
หมายถึงว่าคิดเราคิดเราคิดหรือปฏิบัติอะไรวันนี้เนี่ยมันต้องสำหรับคน generation เราก็อาจจะอยู่กันอีกไม่นานแล้วแต่เราเราห่วงลูกหลาน
อ่า
ในทางธุรกิจเนี่ย ซี ไอ เอ็ม บี Group เนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับ ให้ความสำคัญยังไงนะครับไม่ใช่บอกว่าให้ความสำคัญอย่างเดียว เขาตั้งทีมขึ้นมาทีมนึงครับชื่อทีม
อ่าฮะ
Sustainability
อ๋อ
เขามองภาพใหญ่มากนะครับเขามองแล้วก็สอดคล้องกับทาง
อ่า
บี ซี จี เขามองกลยุทธ์ในการทำงานเนี่ยที่ได้เรียนให้ฟังนะครับ เขามองเรื่อง Green
Green
Social Sustainable Impact Product and Service เนี่ยเขาเขามองเขานี่คือกรอบความคิดของเขาเนี่ย
อ๋อฮะ
หลักหลักคิดและวิธีการทำงานของเขาเนี่ยเขาบอกผมว่า สมัยก่อนเนี่ยเราเป็น firm หรือเราเป็นองค์กรที่ทำงานได้กำไรเราก็กลับไปคืนสังคมไปช่วย มันเป็นต้นทุนมหาศาลที่ต้องใช้ไม่ใช่เฉพาะเราหมายถึงทุก
ใช่ อ๋อ ครับ
ๆ องค์กร แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ยเขาใช้คำว่า harmony
อ่า
คือความหมายเข้าไปเชื่อมโยงประสานกับกลุ่มธุรกิจ
ครับ
ที่เขามีความคิดที่ดีๆทำผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วทำ green พลังงานสะอาด การลดขยะกันเราเข้าไปเราเรามองหาแพ็กเกจทางการเงิน
อ่าฮะ
ใช่ไหมมองหาแพ็กเกจทางการเงินที่เป็น solution ให้กับกลุ่มคนพวกนี้
แต่จริงๆแล้วในวงการของธุรกิจจากนี้ไปเนี่ยนอกจากแข่งเรื่องดิจิทัลแล้วแข่งในเรื่องของการตลาดไปแล้วแข่งในเรื่องของการอยู่เพื่อสังคมกันแล้วเนี่ยนะครับการแข่งขันนี้มันจะสูงขึ้นไหมในมุมมองของพี่หมูในปีหน้า
ครับ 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 ปึ๊บผมผมคิดว่าเรื่องการแข่งขันมันในธุรกิจคุณเด่นเราอยู่ มันไม่เคยมี มันไม่เคยมีความไม่ไม่สูงอยู่แล้วนะครับก็สู้กันเพราะว่าทุกคนต่างก็ทุกทุกองค์กรก็ต้องการการเติบโต แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่นั่นการเติบโตแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่าเราจะเติบโต เติบโตยังไงที่
ครับ
ที่ทำให้เราไม่ไปเป็นตัวที่ทำลายโลก
อ๋อ
เราสามารถจะช่วยโลกได้แบบนี้อันนี้เราคิดจากตัวเรานะครับ ผมไม่อยากเรียกว่าเป็นความท้าทายว่า แต่ละองค์กรก็อยู่ในสภาพเดียวกัน
อืม ครับ
ทุกคนต่างก็ต้องตระหนักถึงการเติบโตที่คู่ขนานไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อม
ครับ
ขณะเดียวกันสังคมก็เรียกร้องแล้วก็บอกเลยว่าเอ้ยถ้าเราเขาคงอยากทำงานร่วมกับองค์กรที่ คิดอะไรดีๆ
อืม
กับสังคมกับสิ่งแวดล้อมกับอะไรต่างๆ พวกนี้เหมือนกันครับ
ใช่ ทีนี้ไอ้ความท้าทายตรงนี้นะพี่หมูพูดตรงๆเลยฮะ
ครับ
การจะทำให้ทุกคนเข้าใจในมิติใหม่เราได้มันคือการสื่อสาร
ครับ ครับ ครับ
ทางด้านขององค์กร
ครับ
ทั้งในและนอกเป็นความท้าทายอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ก็ผมคิดว่าเป็นความท้าทายด้วยแล้วว่ามันมันเป็นสิ่งที่คือผมไม่ได้มองว่าเราต้องแข่งกับใครนะครับ
ครับ
แต่ผมมองในลักษณะของการเป็นสังคมมีส่วนร่วมซึ่งกันและกัน มันอาจจะไม่ต้องมาแข่งว่าฉันดีกว่าเธอหรือเธอ
ใช่
คุณทำในสิ่งที่ดี ผมทำในสิ่งที่ดี สังคมที่เราไปด้วยกันแต่ในทางธุรกิจเราจะแข่งกันยังไงก็ได้ไม่เป็นไร เราใครใครมี product ที่ดีกว่า มี service ที่ดีกว่าคนนั้นก็ได้ใจลูกค้าไป แต่ในการช่วยเหลือสังคมไม่ต้องแข่งกัน
อ๋อ
ผมมองว่าเป็นความร่วมมือ เธอช่วยเราช่วยฉันช่วย
อ่า
ลูกค้าช่วยด้วยโอ้โหผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราหันกลับมามองโลกนี้แล้ว ผมว่ามันเป็นความที่รู้สึกที่ที่น่าจะเป็น positive thinking ด้วยซ้ำ
อยากจะบอกทางด้านของลูกค้าในสมัยใหม่ซึ่งเขาเข้าใจว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ววิธีที่จะทำงานกับธนาคารก็เปลี่ยนกันไปแล้วเนี่ยเราจะบอกลูกค้าเรายังไงครับว่านี่คือมิติใหม่ของธนาคารสู่ยุคใหม่เนี่ยครับ
ครับ ครับ ผมผมเรียนอย่างนี้แล้วกันก็ว่าทุกธนาคารแม้แต่รวมถึง ซี ไอ เอ็ม บี ด้วย เราทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อ เพื่อเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า คือผมคิดว่าคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น high technology นะครับแต่มันควรเป็นเทคโนโลยีที่มารับใช้นะครับหรือเพื่อมาตอบสนองความต้องการของลูกค้านั้นเราทำการบ้านในมิตินี้ค่อนข้างเยอะทีมดิจิทัลเนี่ยต้องทำงานกันอย่างหนัก เพราะความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันมีหลากหลายมากขึ้น อย่าลืมครับคุณเด่นเรายังเป็นสังคมที่มีลูกค้าอยู่สองสองพวก
ครับ
พวกหนึ่งอาจจะเป็นพวกที่ไม่ต้องการยุ่งกับธนาคารเลยเพราะเนี่ยเราต้องเข้าใจเขา เราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีมาก แต่ยังมีสังคมอีกกลุ่มหนึ่งที่เพราะผมไปนั่งที่เคาน์เตอร์สาขาอยู่เรื่อยๆนะครับ
เป็นไงฮะ
เราก็ยังเจอลูกค้าที่มีความสุขกับการเอา book มาสแตมป์เราก็ทิ้งเขาไม่ได้
โอ้โห ครับอืม
เราก็ยังต้องดูแลเขา เรายังต้องมี
จริง
อาร์ เอ็ม แบบกับสินค้าบางประเภทที่มีความ complicate มันไม่ใช่ซื้อกันเหมือนเหมือนเราไปซื้อกาแฟอะไรนั้นใครฝากใครไปซื้อยังได้ถูกไหม
ใช่ ถูกต้อง โอ
แต่เป็น้สินค้าที่มีความละเอียดอ่อนที่ต้องอธิบายว่า
ครับ
มีการลงทุนมีความเสี่ยงแบบนี้แบบนี้นะ แต่ผลตอบแทนเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
ยังต้องการ อาร์ เอ็ม ที่มีประสิทธิภาพนั้นเราก็ยังต้อง
ครับ
train คนกลุ่มนี้นะครับนั้นเนี่ยผม้คิดว่าอย่างที่ได้เรียนย้ำว่าเรามองมิติของการแข่งขันของธนาคารเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมองแบบ
โอ
broaden
ครับ
one for all ได้อีกแล้ว แต่มันมองเป็นเชิงรายละเอียด เอาข้อมูลการเรียนรู้ที่เราเรียนรู้จากลูกค้าเนี่ยกลับมา modify ในทางธุรกิจให้แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็แข่งขันสู้กันไปครับ
ครับนี่คือการปรับเปลี่ยนสู่ยุคใหม่ของซี
ครับ
ไอ เอ็ม บี ไทยนะฮะครับขอบคุณมากนะครับพี่หมูครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณเด่นครับ
ครับผม